สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์เราจะมาเรียนกันในเรื่องภาษาของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร ก่อนเริ่มเรียนนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูมีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆทราบหรือไม่ว่าใครเนี่ยเป็นผู้สร้างหรือว่าผู้ประดิษฐ์อักษรไทยเป็นบุคคลแรก ใช่แล้วค่ะ ก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชของเรานั่นเอง เด็กๆ เคยได้ยินชื่อของท่านกันบ้างไหมคะ ซึ่งภาษาไทยของเราเนี่ยเป็นภาษาประจำชาติของคนไทยเรานะคะ เป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่เฉพาะตัว ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกันก่อนว่าภาษาไทยคืออะไร ภาษาไทยนะคะก็คือภาษาของชนชาติไทย หรือว่าภาษาของคนไทยเรานั่นเอง ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยก็ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นนะคะ เมื่อพ.ศ. 1826 นั่นเอง ซึ่งดัดแปลงมาจากตัวอักษรขอมนะคะ เรียกว่าลายสือไทย ลายสือไทยนะคะก็คือรูปแบบอักษรที่ปรากฏในศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองคือรูปนี้นะคะ เป็นศิลาจารึกนั่นเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นรูปร่างนะคะลายอักษรของลายสือไทย มีพยัญชนะทั้งหมด 39 ตัวนะคะ เป็นอักษรไทยในสมัยก่อนนะคะ ที่เรียกว่าลายสือไทยนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆนะคะ จนเป็นอักษรไทยในรูปแบบปัจจุบันที่เราท่องกอไก่ถึงฮอนอฮูกนั่นเองค่ะ วิวัฒนาการของภาษาไทยของเรานะคะ ก็มีตามลำดับมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระนารายณ์นะคะ ก็มีการแต่งแบบเรียนชื่อแบบเรียนว่าจินดามณีเป็นแบบเรียนเล่มแรกของไทยเรานะคะ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ก็มีการแต่งบทเรียนภาษาไทยนะคะ เพิ่มอีกหลายเล่มเลย ก็อาทิเช่น หนังสือเรื่องรามเกียรติ์นะคะ สังทองรวมถึงหนังสือเรียนภาษาไทยต่างๆนะคะ เป็นหนังสือที่เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อสำหรับการใช้การเรียนรู้นั่นเอง นักเรียนคิดว่าภาษาเนี่ยมีความสำคัญหรือไม่คะใช่แล้วค่ะ ภาษาเนี่ยมีความสำคัญมากเลย เพราะเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารกันในปัจจุบันหรือว่าชีวิตประจำวันของเรานั่นเองหนึ่งเลยนะคะก็เป็นภาษาประจำชาตินั่นเองสองก็เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยของเรานะคะสามนะคะก็เป็นภาษาทางราชการของคนไทยเราและสี่นะคะก็มีความสำคัญในด้านของการเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทย เรามาดูในเรื่องของภาษากับการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมนะคะ ด้านภาคอีสานเนี่ยก็จะมีการใช้ภาษากับหมอรำนะคะ หรือว่าเพลงเซิ้งนั่นเอง ทางภาคเหนือนะคะ ก็มีการใช้บทเพลงนะคะ เป็นเพลงซอนั่นเองค่ะ ทางภาคกลางนะคะก็มีการใช้ภาษาของเรานะคะ มาอยู่ในวัฒนธรรมการแสดงลิเกนั่นเองค่ะ และภาคสุดท้ายนะคะก็คือภาคใต้ในการแสดงหนังตะลุงนั่นเอง เด็กๆเคยได้ดูการแสดงวัฒนธรรมอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับการถ่ายทอดทางภาษากันมาบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะได้ทำการศึกษาเนื้อหาสำหรับวันนี้นะคะ ที่เราได้เรียนกันในวิดีโอด้านต้นแล้ว ก็ให้ทำลงในใบงานในใบนี้นะคะ ซึ่งใบงานของคุณครูเนี่ยก็ให้เด็กๆนะคะวาดภาพวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับภาษานะคะนำการวาดรูปแล้วก็เขียนว่าวัฒนธรรมที่เด็กๆวาดเนี่ยเกี่ยวข้องกับภาษาอย่างไร แล้วก็เสนอการอนุรักษ์วัฒนธรรมการใช้ภาษานี้นะคะ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย แล้วก็ถ่ายภาพส่งคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักมาสอบถามคุณครูได้เช่นกันค่ะ เจอกันใหม่คาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ